รู้หรือเปล่าครับว่าโรคมะเร็งปอดในไทยคนเป็นเฉลี่ยวันหนึ่ง สี่สิบแปด คน และใน หนึ่ง วันจะมีคนเสียชีวิตจากโรคนี้ถึง สี่สิบ คน เยอะมากเลยนะครับ และยิ่งตอนนี้คนอายุน้อยๆก็มีสิทธิ์เป็นโรคนี้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาเช็คดูกันว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งปอดหรือเปล่า พันธุกรรม ปกติโรคมะเร็งปอดจะไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรม แต่ถ้าประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอด คนในครอบครัวก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ต่อมาก็คือพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อม นี่แหละครับตัวการหลักเลย พฤติกรรมสูบบุหรี่โดยเฉพาะคนสูบบุหรี่จัดเป็นเวลานาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นมะเร็งปอดจะมีประวัติการสูบบุหรี่และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเป็นคนสูบบุหรี่จัดครับ และคนที่รับควันบุหรี่มือสองก็มีความเสี่ยงไม่แพ้กัน สาเหตุต่อมาก็คือมลภาวะทางอากาศ พวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ควันดำจากรถยนต์ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเหมืองแร่ ที่มีการใช้สารเอสเบสตอส เรดอน และกัมมันตรังสีต่างๆ คนที่มีแผลในปอดจากโรคเรื้อรัง เช่นพวกโรควัณโรค สามารถพัฒนาเป็นโรคปอดในอนาคตได้ อาการเริ่มต้นก็คือไอเรื้อรังนานกว่า สอง อาทิตย์ น้ำหนักลด เบื่ออาหาร ตัวซีด อ่อนเพลียผิดปกติ เจ็บหน้าอก ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อย่าชะล่าใจ รีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันเวลาครับ หรือว่าถ้าใครอยากดูแลตัวเองไม่อยากเสี่ยงเป็นโรคปอด ผมแนะนำ Beta X ตัวนี้เลยครับ ทานทุกวันวันละ หนึ่ง เม็ด หลังอาหารเช้า จะทำให้ปอดของเราหายใจโล่งขึ้น ยกระดับภูมิคุ้มกัน การันตีความคุ้มค่าจากสารสกัดที่ได้รับรางวัลจากต่างประเทศมากมาย ตอนนี้มีโปรโมชั่น หนึ่ง กล่องราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณซื้อ สี่ กล่องราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากๆครับ สนใจดูที่ตะกร้าหรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลย